แล้วมันต้องมีท่าอะไรไหมเห็นบอกว่ามี
ต้องมีไหมคะท่าแบบ signature ของเรา
อืม หมายถึงเวลาเดินใช่ไหมคะ
เวลาเดิน
ก็ถ้าเอาถ้าทำแล้วออกมาสวยแล้วก็ว้าวก็มีค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะต้องไปลองหลายๆท่ากับคุณครูสอนเดินดูเทรนเนอร์ดูเพราะว่าส่วนตัวแล้วปอเป็นคนที่ถ้าทำออกมาได้ไม่ดีอะไม่อยากทำเพราะเรารู้สึกว่ามันจะ
อืม
อืม
ดูขัดขัดเหมือนถ้าเราหมุนแล้วเราหมุนได้แบบไม่ balance ไม่ดีหรือหมุนแล้วเซอะไรเงี้ยค่ะเดินไปให้ตรงให้สวยให้คมแล้วก็จับทุกสายตาดีกว่า
อื้อฮือ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าจะคิดท่าอะไรกันขึ้นมาบ้างแล้วก็ถ้ามีท่าที่ถูกใจก็คงต้องฝึกซ้อมจน
อืม
เซียนเลย
แล้วมีเคล็ดลับทีเด็ดอะไรไหมนอกเหนือจาก signature ของเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าอ่ะเอ๊ะถ้าเราทำอย่างเนี้ยน่าจะชนะใจกรรมการได้บ้างไม่มากก็น้อย
เราคิดว่ามันคือความประทับใจค่ะ อันนี้เป็นคุณภาพหนึ่งที่โอปอลมองเห็นว่า Miss Universe ทุกคนมี ซึ่งมีหลายอย่างเหมือนกันที่เราเตรียมไปกับทางโอปอลแล้วก็ทีมงานกองที่เราอยากจะไป present ที่นู่น แล้วก็นำไป สร้างความประทับใจให้กับทั้งคณะกรรมืการทีมงานแล้วก็เพื่อนๆในกองที่เม็กซิโกค่ะแต่ว่า
อ ม
อืม
ก็
อืม
ยังอยากเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเราเองก็อยากเซอร์ไพรส์กับคนไทยด้วย
อื้อฮือ
เหลือเชื่อนะฮะท่านผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้ก็คงจะบอกว่าเออเนาะการประกวดนางงามในสมัยนี้มันมีรายละเอียดมากมายเหลือเกิน
เยอะมากค่ะ
มันมี เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยุ่ม
ใช่
ใช่ค่ะ
ยุ้มยิ้มเยอะมาก
ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่เต็มไปหมดนะฮะซึ่งจะต้องเตรียมตัวเยอะ
<laughs> เยอะมากๆค่ะต้องแบบ
มาก
มีเรื่องความจริงเรื่องใหญ่เยอะใหญ่ทุกเรื่องค่ะแต่ว่าเราก็อยากมาใส่ใจรายละเอียดแล้วก็มองถึงจุดเล็กๆที่เรา สามารถสร้างความประทับใจหรือว่าสร้าง wow factor ได้
ๆอืมอืม
ด้วยความเป็นไทยด้วยศิลปวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่ประเทศเรามี resource ที่เรามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม